สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการมหาศาสตร์นะครับผ่านทางช่องแชร์ทีวีวันนี้อยู่ผมใหม่วุฒิชัยพึ่งแม้นะครับวันนี้เรากลับมาเจอเจอกันนะครับทุกๆวันอังคารจนถึงวันศุกร์ช่วงเวลาเที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงนะครับซึ่งรายการของเรานะครับก็จะมีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับโชคลางแล้วก็ความเชื่อต่างๆนะฮะรวมไปถึงครับการดูดวงในรายการของเราแบบสดๆด้วยนั่นเองครับซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะโทรเข้ามาหรือว่าจะส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับเข้ามาร่วมพูดคุยนะฮะโดยเรานะครับจะมีท่านอาจารย์หมอดูชื่อดังนะครับมาร่วมพูดคุยด้วยนะฮะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเรานะครับผ่านทางจานดาวเทียม PSI นะครับช่อง เจ็ดสิบสอง นะฮะรวมไปถึงครับ ดี ที วี และ โอ เค นะครับติดตามชมได้ครับทางช่อง ยี่สิบหก แล้วก็กล่องรับสัญญาณดาวเทียม Gmmz นะครับสามารถติดตามชมได้ครับทางช่อง สองร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็กล่องรับสัญญาณดาวเทียม Sunbox นะฮะติดตามชมได้นะครับทางช่อง หกสิบหก และ หกสิบเจ็ด นะฮะ True ที วี นะครับติดตามชมได้ทางช่อง ยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับเรียกได้ว่าสามารถติดตามชมนะฮะได้ครอบคลุมมากๆเลยครับแล้ววันนี้นะครับก็เป็นวันอังคารนะครับที่ สี่ ธันวาคมนะฮะก็วันนี้นะครับยังคงเป็นหน้าที่นะฮะของแม่ยุนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเนาะที่เข้าสู่ในเดือนธันวาคมแล้วโอ้โหแป๊บเดียวเองแม่
ค่ะ ค่ะ จะสิ้นปีแล้ว <chuckles>
จะสิ้นปีแล้วนะคือวันเวลาเนี่ยผ่านไปแบบรวดเร็วจริงๆเลยทีเดียวนะฮะใครครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังวางแผนหรือว่ากำลังคิดว่าอ่ะช่วงปีใหม่หรือว่าหยุดยาวลองวีคเอนด์อะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะก็วางแผนกันให้ดีแล้วกันนะฮะรวมไปถึงครับในช่วงนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากๆ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ บ่อยมากค่ะ บ่อยมาก
ใช่เพราะว่าก็อย่างที่บอกนะฮะทางรัฐบาลหรือว่าทางฝ่ายต่างๆเนี่ยเขาก็อยากมีการควบคุมเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุเนาะอ่ะใครครับที่ตอนนี้กำลังวางแผนนะครับที่จะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะไปกลับบ้านเกิดก็ได้นะฮะอ่ะและอยากจะทราบดวงของท่านนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างในช่วงปีใหม่หรือว่าช่วงนี้ก็ได้นะฮะโทรเข้ามาโฟนอินกันได้ครับที่เบอร์
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง ครับ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด แล้วก็ เอส เอ็ม เอส นะครับก็สามารถส่งกันเข้ามาได้แล้วกันนะครับพิมพ์ชื่อนะครับวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็อายุครับแล้วส่งมาที่
ค่ะ
สี่ สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หก ครับในช่วงนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ ดี เอช เอ นะครับที่สนับสนุนรายการของเรานะฮะมาตั้งแต่แรกเลยด้วยครับซึ่งใครสนใจนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสมองและก็สายตานะครับซึ่งก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับแม่ฮะคือนอกเหนือจากที่เราเนี่ยจะรับประทานทุกๆวันแล้วโดยรับประทานด้วยตัวเองนะครับสามารถที่จะซื้อไปฝากให้กับคนใกล้ชิด
ค่ะ ใกล้ตัวเราได้ค่ะ
ใช่ครับหรือว่าจะเป็นคนรอบข้างหรือว่าคนที่คุณรักก็ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยคือจะเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในเรื่องของอาหารเสริมเกี่ยวกับบำรุงสมองแล้วก็สายตานั่นเองครับ
อาหารเสริมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีส่วนประกอบนะฮะที่สำคัญเนี่ยเยอะมากๆเลยมีหลากหลายวิ่ตามินนะฮะ
ใช
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่อ่านเจอนะครับก็คือเป็นการสกัดปลาน้ำทะเลลึกนั่นเองครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะว่า
ค่ะ
เอ่อ ตัวเจ้าปลาน้ำทะเลลึกเนี่ยมันมีเกี่ยวกับตัวสารตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วยในการบำรุงสมองนั่นเองอ่ะใครสนใจนะครับสามารถที่จะโทรมาสอบถามกันได้ละกันนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ สมอง ค่ะ ๆ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองครับ วันนี้วันที่ สี่ ธันวาคมแม่และวันพรุ่งนี้เนี่ยหลายๆคน
ค่ะ เป็นวันพ่อนะคะ
ใช่ ลูกๆหลายๆคนนะฮะกำลังวางแผนเลยว่าเอออ่ะเย็นวันนี้อาจจะไปตามห้างต่างๆหรือว่าไปซื้อนะฮะของขวัญให้กับคุณพ่อหรือว่าวางแผนนะครับว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะพาคุณพ่อเนี่ยไปเที่ยวที่ไหน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
หรือว่าอ่ะหลายๆคนนะฮะบอกว่าคือวันพ่อเนี่ยอาจจะให้ความสำคัญกับคุณพ่อจริงๆแล้วเนี่ยคือก็ให้ความสำคัญนะฮะทั้งครอบครัวเลยก็ว่าได้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ครับ นอกเหนือจากคุณพ่อแล้วเนี่ยคือคุณแม่ก็ยังก็ยัง
ใช่
<laughs> เดี๋ยวคุณแม่จะน้อยใจเอา
คุณแม่ด้วยนะคะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
<laughs> ครับ ก็วันพรุ่งนี้วันพ่อแห่งชาติด้วยนะก็เอ่ออย่างที่ทราบกันดีนะฮะก็ใครที่เอ่ออยากจะพาคุณพ่อนะฮะไปเที่ยวในวันพรุ่งนี้หรือว่าพาคุณพ่อเนี่ยไปรับประทานอาหารก็วางแผนการจราจรให้ดีแล้วกันนะ
ค่ะ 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 ค่ะใช่ๆเดี๋ยวรถจะติดมากค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะวันหยุดนะ แต่กรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
ก็รถก็ยังติดอยู่นะครับ
อืมค่ะจะเนืองแน่นไปด้วยรถ <chuckles>
ครับ ทุกๆวันเลยด้วยนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
เอาล่ะฮะคุณผู้ชมครับ ในช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชมใครที่อยากจะโทรเข้ามาโฟนอินนะฮะก็สามารถโทรเข้ามาได้นะฮะ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด แล้วก็ เอส เอ็ม เอส นะครับ พิมพ์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็อายุครับ แล้วส่งมาที่ สี่ สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หก ช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ